สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม หรือหากใครผูกดวงแล้วได้ลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคำทำนายในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเตรียมรับมือวางแผนในการดำเนินชีวิตค่ะคำทำนายของแม่หมอนี้เป็นแบบภาพรวมๆนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว ก็ทักติดต่อจองคิวแม่หมอพันล้านที่ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีเมษกันนะ ก่อนอื่นแม่หมอจะขอเป็นตัวแทนของชาวราศีเมษเพื่อหยิบในไพ่ในการทำนายดวงเรื่องของการงานนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราหยิบไพ่ก่อนเนาะนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มาฟังคำทำนายการงานชาวราศีเมษค่ะ การงานนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากคนเก่าคนแก่เจ้านายเก่า แล้วก็ที่อยู่เก่าหรืองานเก่าๆที่คุณเคยสะสมไว้นมนานแล้ว คุณจะได้ทำงานในจังหวะนั้นนะคะ หรือคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนเก่า ปัญหาจากการติดต่อการเดินพบปะลูกค้าในครั้งนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆค่ะนะคะหากใครต้องมีการได้ไป พบปะลูกค้าต้องไปพูดคุยลูกค้าในช่วงนี้ต้องปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ถึงจะหาทางออกได้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าการเจรจาในครั้งนี้มันยังไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเราเนาะเดือนนี้อาจจะมีการประชุมค่อนข้างบ่อยมากๆนะคะ หรือว่าเดินทางบ่อยนะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับประกันได้เลยค่ะ ยิ่งเดินทางยิ่งได้งานอย่างแน่นอนเลยค่ะ เตือนการที่เราเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะคะนะหรือไว้ใจคนง่าย อันนี้บอกได้เลยว่าต้องระวังมิตรสหายหลอกลวงนะเพื่อนร่วมงานหลอกลวงนะคะ พยายามอย่าไว้ใจอย่าเชื่อมั่นมอบหมายงานให้เขาไปทำควรจะลงมือลงแรงด้วยตัวเองดีที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าเราไหว้วานไปทุกอย่างมันจะเสียหายนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังต่อกันที่เรื่องของ การเงินนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างแม่หมอขออนุญาตหยิบไพ่ก่อนเนาะ ได้ไพ่มาแล้วนะคะสำหรับ คำทำนายการเงินชาวราศีเมษ การเงินนะคะ เงินที่หาได้มาจะเริ่มคล่องตัวมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ เดือนที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีแต่เดือนนี้คุณจะมีช่องทางในการหาเงิน แล้วก็มีรายได้เสริมเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ที่ไม่ดีมาก่อนจะดีขึ้นขยับเขยื้อนขึ้นนะคะ คุณเริ่มจะมีโชคลาภมากขึ้นแล้วนะ การที่เก็งกำไรนะคะเก็งกำไรจากการขายทรัพย์สินหรือเก็งกำไรจากทรัพย์สินเดิมที่เรามีอยู่ของเก่าที่เรามีอยู่นะคะจะเพิ่มพูนทำให้เป็นการเงินคุณได้นะเนาะการเงินที่ได้จากเป็นการเป็นนายหน้านะคะหรือนะคะในช่วงเดือนนี้อาจจะมีการลงทุนกับหุ้นส่วนกับคู่ครองของเรานะการแบ่งผลกำไรในการที่เราเป็นหุ้นในครั้งนี้จะให้ผลดีอย่างมากๆค่ะแต่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะใครที่จะมาหยิบยืมเงินนะคะหรือขอความช่วยเหลือเราให้ระวังเรื่องเพศตรงข้ามมากๆเพราะเพศตรงข้ามจะเข้ามาตีสนิทนะคะกับชาวราศีเมษนะคะเพราะว่าเขาหวังเรื่องเงินเงินทองทองบอกได้เลยว่าค่ะว่าห้ามหยิบยืมให้ยืมโดยเด็ดขาดนะคะ ต่อมาค่ะเรามาฟังกันที่เรื่องของความรักนะเดี๋ยวแม่หมอหยิบไพ่ก่อนนะจ๊ะความรักเป็นยังไงบ้าง มาฟังคำทำนายความรักชาวราศีเมษค่ะ สำหรับความรักชาวราศีเมษนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่นะคุณจะมีโชคจากคู่ครองหรือจะได้ของขวัญจากคนรักนะคะหรือว่าที่ผ่านมานะคะมีปัญหากันไปนะคะในเดือนนี้จะมั่นคงขึ้นแล้วก็จะเข้าใจกันมากขึ้นคุยไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะไม่ค่อยจะทะเลาะกันนะคะเดือนนี้ถือว่าใช้ได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่นะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันบ่อยด้วยนะคะสำหรับคนโสดค่ะบอกได้เลยว่าถ้าคุณมีคู่เข้ามาในช่วงจังหวะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเลือกคู่ที่ได้ดีมากๆเลยนะเพราะคนที่เข้ามานะคะบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะรวยทรัพย์มีฐานะเดือนนี้บอกได้เลยว่าเป็นโอกาสของคุณแน่ๆค่ะของชาวราศีเมษดีใจกับชาวราศีเมษด้วยนะคะคุณอาจจะได้เป็นคุณนายอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องคำทำนายพิเศษนะคะแม่หมอจะทำนายในเรื่องของโชคลาภให้นะคะว่าโชคลาภชาวราศีเมษจะมีหรือไม่นะคะ มาได้ไพ่ออกมาแล้วนะคะ คำทำนายโชคลาภของชาวราศีเมษนั้นบอกได้เลยว่า <laughs> ได้ไพ่ใบนี้มาบอกได้เลยค่ะว่าห้ามเสี่ยงห้ามลงทุนหรือห้าม เสี่ยงโชคโดยเด็ดขาดค่ะเพราะบอกได้เลยว่า โชคไม่เข้าข้างคุณค่ะนะชาวราศีเมษจะไม่มีโชคในเดือนนี้เอาเป็นว่าตั้งหน้าตั้งใจทำงานดีกว่านะคะถ้าหวังผลจากลาภลอยตรงนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะ มีโอกาสได้น้อยมากๆเลยค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนาย หากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ